เมื่อท่าน ได้ฟังมาสองคลิปนี้นะครับ คลิปการปกครองทางสายกลาง เป็นแนวทางการปกครองแบบพุทธ ที่พระพุทธเจ้าแนะนำการปกครอง ธรรมาธิปไตยนะครับ อ่าสองอันแรกนั้นประชาชนคงเข้าใจแล้วนะว่า มันเป็นสิ่งที่ เราต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับไอ้การปกครองแบบอัตตาธิปไตยก็คือเผด็จการ กับโลกาธิปไตยก็คือนายทุนนั่นเอง แล้วสองอันนี้คุมประเทศอยู่ นะ นายทุนก็สนับสนุน เผด็จการ นายทุนสนับสนุนทุกพรรคการเมือง นายทุนก็คุมประเทศหมด แบบนี้ ประชาชน ก็เป็นทาสเพราะว่าระบบประชาธิปไตยเนี่ย มันเป็นประชาธิปไตยที่ เกิดขึ้นจากนายทุนนะไม่ได้เกิดขึ้นจากกษัตริย์คิดหรือผลิตขึ้นมา ไม่ได้เกิดขึ้นจากหน่วยงานองค์กรใดคิดขึ้นมานะครับ ไม่ได้เกิดขึ้น อ่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือนายทุน นะ นายทุนมีเงินอยากมีเงินเยอะขึ้นอยากให้คนซื้อของมากขึ้น ก็ต้องไปเชิญชวนคนที่อยู่ในบ้าน หรือคนอยู่ต่างจังหวัดเข้ากรุงเข้าเมืองมาผลิตสินค้ามีเงินแล้วก็จะได้ไปซื้อโน่นซื้อนี่ บ้านก็จะได้มีของใช้ นะก็กลายเป็นวัฒนธรรมที่ต้องบริโภคกันอย่างมหาศาล มันก็เลย เข้าทางในเข้าทางระบบทุนนิยม ทุนนิยมทำให้ ที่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 ไม่เจริญเจริญ ในขณะที่เจริญขึ้น วัตถุเจริญขึ้นแต่ตัวศักดิ์ศรีมนุษย์ก็เสื่อมทรามตกต่ำต่ำลงประชาชนก็ต้องทิ้งลูก ต้องทิ้งลูกอ่ะมีครอบครัวไหนก็ทิ้งลูกไม่มี มีมนุษย์นี่แหละทิ้งลูก นะแล้วก็มาเป็นทาสรับใช้ ให้คนรวยรวยยิ่งขึ้นเพราะมันเป็นระบบทุนนิยมนะครับ โดยอ้างเป็นทุนเสรีนะไอ้ทุนเสรีนี่มัน มันอ้างไปอย่างนั้นแหละให้ดูว่าเสรีอ่ะให้ดูว่าปลอดภัยให้ดูว่างดงามให้ดูว่าสวยงาม แต่ว่าไอ้ตัวปฏิบัติจริงนี่มัน มันไม่เสรีอ่ะ <laughs> นะเอาเป็นว่าเป็นที่เข้าใจกันแล้วกันนะทุนเสรี ทีนี้ทุนเสรีนี่ก็ ใช้ ทุนใหญ่ซึ่งก็คือ นักมวยเฮฟวีเวทถ้าทุนเสรีก็เหมือนเวทีมวยที่ตั้งไว้กลางกลางแจ้งเนี่ย อ่าใครอยาก อยากชกอยากสู้อยากมั่งคั่งอยากได้รางวัลเอามา ปรากฏว่า มันก็มีตัวใหญ่เข้ามาแข่งด้วยไงมันจะเสรีตรงไหน พอเสรีต้องจำกัดสิครับอันนี้ไม่มันจำกัดเปิดเสรีเสรีก็คือไม่มี ไม่มีรุ่นอะฟรีสไตล์มาเลยขึ้นเวทีก็ เพราะฉะนั้นคนน้ำหนักใหญ่จะส่วนมากจะชนะ คนน้ำหนักเล็กก็จะแพ้ไป นั่นเป็นทุนเสรีคนน้ำหนักเล็กก็คือประชาชนทั้งหลายไม่มีทุนอะ ยังไงก็แพ้ นะ แพ้กันไปหมด แม้แต่ประเทศ ประเทศระดับประเทศก็แพ้ทุนใหญ่ ประชาชนก็แพ้ทุน ประชาชนที่ประเทศที่ไม่มีทุนก็ไม่มีทุนที่จะปกป้องประชาชนตัวเอง ส่วนประเทศที่มีทุนใหญ่ก็ให้ประชาชนตัวเองมีทุนก็ไปลุยกันหมด ก็เหมือนคนจีนอ่ะมีทุนก็บุกหมดซื้อหมด ราคาเขาขายเท่านี้จีนให้ไปเลยเป็นเท่าหนึ่งสองเท่ายังได้ ก็เสร็จประเทศจีนหมด ก็นั่นแหละคือทุน นะเมื่อมีทุนแล้วก็ ขยายกันต่อเติบโตกันต่อคนในพื้นที่ก็ ไม่มีทุนก็กลายเป็นทาสต่อไปเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นทุนสำคัญมากนะเพราะฉะนั้นทุนสำคัญมากที่นี่ทุนสำคัญเนี่ย ที่นี่ก็เลยต้อง มอบทุนให้กับประชาชนไงฮะ เรียกว่าทุนสำรองบุคคล เพราะฉะนั้นประชาชนจะมีทุนสำรองบุคคล นะ คนละสี่ล้านถึงสิบหกล้านท่านอาจจะบอกโอ้โหเงินมันเยอะจัง ไม่เยอะหรอกครับ นะ มัน ไม่ใช่เงินสด มันเป็นเงินภารกิจ นะไม่ใช่เงินแจกฟรี ไม่มีของฟรีในโลก ท่านได้เงินไปสี่ล้านถึงสิบหกล้านเนี่ยเป็นเงินภารกิจสร้างชาติมหาอำนาจ เป็นเงินสร้างชาติมหาอำนาจนะฮะท่านต้องไปสร้างประเทศไทยให้เป็นชาติมหาอำนาจ ด้วยทุน ที่นี่จากสี่ปรับเป็นหกแล้วขึ้นเป็นหกล้านแล้วหกล้านถึงสิบหกล้านนะท่านมีหน้าที่ที่ต้องไป สร้างประเทศเป็นชาติมหาอำนาจเลย มีภารกิจสี่สิบปี สี่สิบปี ท่านที่รับทุนนี้ การรับทุนนี่อายุสิบแปดขึ้นไปก็คือเด็กรุ่นใหม่ถึงจนถึง คนชรา ใครที่ไม่ถึงเช่นเด็กอายุสิบเจ็ดก็ไม่ถึงก็ไม่ได้ แล้วมาได้ได้ทีเดียวนะฮะ หมายว่าประกาศตูม ภายในปีนี้อาจจะปีหกหกเนี่ย นะหรืออย่างช้าก็ปีหก หกห้าไอ้หกเจ็ด แต่น่าจะได้ปีหกหกนี่แหละครับ ปีหกนี่ประกาศตูมเนี่ย อายุสิบแปดนี่ได้แล้ว หกล้าน แต่ถ้าเผื่อเราทำดีลตกลงกับต่างประเทศ ก็จะได้อีกสิบล้านก็จะกลายเป็นสิบหกล้านนะเพราะนั้นขึ้นอยู่กับ การทำดีลตกลงก็จะได้สิบหกล้าน เมื่อท่านได้เงินไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ได้เงิน คือเงินเนี่ย เป็นสิทธิ์นะฮะเป็นสิทธิ์ที่ท่านจะได้เป็นสิทธิ์ที่ ท่านท่านท่านได้สิทธิ์ที่จะนำตัวเลขดิจิตอลบาท เข้าสู่ระบบการเงิน เป็นสิทธิ์นะฮะที่จะนำ มูลค่า สิบหกล้าน เข้าสู่ระบบการเงินของโลก เป็นสิทธิ์ ทีนี้สิทธิ์ที่จะได้เอาไปใช้เนี่ย ก็จะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบสี่อย่างหนึ่ง ต้องมีผู้ให้บริการ ก็มีแรงงานอ่ะผู้ให้บริการ สอง มีโปรเจกต์ อนุมัติแล้ว สาม มีวัตถุดิบ ที่จะให้ นะหรือมีความพร้อมที่จะให้บริการนะสี่มีคำสั่งซื้อ ต้องมีคำสั่งซื้อดังนั้นระบบ ระบบเนี่ยเป็นระบบที่ คำสั่งซื้อต้องมาก่อน ต้องมีคำสั่งซื้อ นะแล้วจ่ายเงินก่อนด้วยจ่ายเงินล่วงหน้าถามเงินมาจากไหนก็เงินมาจากสิทธิ์นี่เอง นะเงินมาจากสิทธิ์เนี่ย สมมุติในสิทธิ์สิทธิ์ให้ท่านไปหนึ่งล้านบาท ไอ้หนึ่งล้านน่ะเป็นคำสั่งซื้อท่านไป ไปสั่งซื้อเลยจ่ายเงินไปล่วงหน้า พอจ่ายเงินล่วงหน้าเงินมันก็ไปที่เงินมันไปครบเลยนะ คือสินค้ายังไม่ผลิตการบริการยังไม่ให้ แต่ว่าที่นี่จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วเหตุที่จ่ายเงินก็เพราะว่า มีผู้ครีเอทีฟ คิดอยู่ตลอดเวลา คิดโน่นคิดนี่นะ คิดออกมาแล้วก็คิดเป็นแล้วก็ render เป็นภาพแอนิเมชันแล้วก็ทำภาพแอนิเมชันให้ประชาชนได้ดูประชาชนดูเข้าดูอาจจะใช้แว่น วี อาร์ วี อาร์ นะฮะส่องดูนะฮะ สัมผัสรู้สึกเหมือนจริง ท่านก็ตัดสินใจสั่งซื้อ มันจะไม่ผิดเพี้ยนไปจากที่ท่านเห็น มากไม่ได้ผิดเพี้ยนมาก นะเขาจะผลิตตามนั่นแหละ นะ ทีนี้ก่อนที่มันจะมาทำแอนิเมชันให้ท่านดูเนี่ย สินค้าสมมติสินค้านะสินค้านั้นก็จะต้อง ไปตกลงไปคุยก่อน ว่ามีผู้ผลิตนะ มีแรงงานแล้วนะ ทำสัญญากันแล้วนะตกลงมีแรงงานผลิตนะ มีวัตถุดิบแล้วนะ มีผู้แปรรูปแล้วนะ อย่างเงี้ยมีผู้นำส่งแล้วนะครบขบวนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คณะกรรมการจึงอนุมัติให้แอนิเมชันนั้น เปิดตัวแนะนำต่อประชาชนประชาชนได้เห็นได้ดูแล้วก็อ๋อ ของใหม่มันมานี่เออน่าสนใจอ้าวฉันสั่งซื้อ ก็จ่ายเงินไปล่วงหน้าเลยและเงินล่วงหน้าเป็นเงินที่ให้มาแล้วหนึ่งล้านบาทสำหรับจ่ายล่วงหน้าท่านก็จ่ายไปเลยสั่งซื้อสินค้า สินค้าก็จะวิ่งไป ไปเลยราคาครบเบ็ดเสร็จเป็นราคาในสินค้าคุณภาพเป็นสินค้าแบบ พรีเมียมอะ สินค้าคุณภาพสินค้าพรีเมียมนะฮะ อ่าผมเปลี่ยนวิวหน่อยก็ต้องเดินอ่ะเพื่อไม่ให้ท่านเบื่อกับวิวเก่า <laughs> เป็นสินค้าคุณภาพเกรดพรีเมียมนะ ค่าแรงก็สูง คนทำก็ได้ค่าแรงสูงนะ อ่าอันนี้สินค้าก็เกรดพรีเมียมท่านก็ได้ของดี มีคุณภาพนั่นเองนะครับ สินค้าจ่ายก่อน ไอ้เงินจ่ายไปก่อนแต่สินค้ายังไม่ผลิตเลยนี่มันเป็นแบบนี้นะระบบนี้เป็นอย่างนี้ สินค้ายังไม่ผลิตแต่เงินจ่ายก่อน เงินที่จ่ายก่อนก็เป็นเงิน ทุนสำรองของประชาชนนั่นเอง เป็นเงินไม่ได้ไปกู้ไปยืมใครนะ มันเป็นเงินที่เกิดขึ้นจากทางเทคนิค ที่ตกลงกัน จะทำการค้ากันแบบเนี้ยเป็นเวลา สี่สิบ ปี ทำการค้าในระบบการ ปกครองแบบใหม่ ไอการไอการค้าแบบใหม่ นะเป็นเวลา สี่สิบ ปีนะ เมื่อทำข้อตกลงกันแล้วเนี่ย เงินก็จะอยู่ในระบบวิ่งไปตามระบบนั่นเอง นะ เงินก็จะไปก่อน โรงงานก็ได้เงินมาแล้ว นะก็ผลิตตามนั้นอ่ะผลิตส่งตามเวลาที่นัดหมายอ่ะ ก็ผลิตใครจองก่อนก็ได้ก่อน เพราะนั้นมันจะไม่มีการ ลัดคิวหรือ อ่าเกิดอภิสิทธิ์ในการที่จะ ได้ได้ได้มาก่อนเพราะมันจะเป็นไปตามคิวที่จอง มันเป็นบล็อกเชนอ่ะเมื่อท่านจองแล้วก็ไปตามคิวเลยไม่มีการลัดคิวจนกระทั่งเกิดเป็น demand นะเป็นเป็น demand แล้วก็ ทำให้ราคามันสินค้ามันขึ้นทำให้เงินมันเฟ้อมันจะไม่มีอาการนี้ นะไม่มีเพราะเป็นไปตาม เป็นเป็นไปตามคิวของบล็อกเชน ถ้าใครลัดคิวหรือมีอภิสิทธิ์หรือ ขอสิทธิพิเศษเนี่ยจะถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวด เพราะถือว่าเป็นความไม่มั่นคงของรัฐไงเพราะรัฐไม่ต้องการให้มีเงินเฟ้อ การที่มีบุคคลมีอภิสิทธิ์ทำให้เกิดเงินเฟ้อขึ้นได้เพราะนั้น ถือเป็นความไม่มั่นคงของรัฐนั่นเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีใครกล้าทำอะไรผิดเพี้ยน เพราะระบบวางไว้ดี นะคนเลวจะอยู่ไม่ได้ปรากฏตัวแสดงตัวตนเป็นคนเลวไม่ได้ต้องแสดงตัวเป็นคน คนมีคุณธรรมอ่ะ นะคนปกติอ่ะคนปกติ นะเพราะคนปกติต้องมีคุณธรรม นะเพราะนั้น มันจะเป็นการปกครอง และการค้าที่ สง่างามสวยงามนะครับ ไม่เป็นพิษ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ แต่จะเฉลี่ยใกล้เคียงกัน มันจึงเป็นการค้า ทุนสมมาตรสมมาตรคือเท่าเทียมกันนะได้เท่าเทียมกันหมด นะเพราะฉะนั้น ขอเชิญทุกท่าน เลือกเดินเส้นทาง อริยะและประเสริฐนี้ ในเส้นทางที่ ศาสนาพุทธ ได้ให้ไว้แล้วแต่ไม่มีใคร ที่จะรู้จักเอามาใช้ นะเศรษฐีพุทธพระเจ้าก็ให้ไว้แล้ว การปกครองแบบพุทธพระเจ้าก็ให้ไว้แล้ว นะ แต่เราไม่นำพามาใช้เอง เพราะฉะนั้นผมก็เชิญชวนท่าน มาร่วมกันก่อตั้ง ริเริ่ม ทำให้เกิดขึ้น นะครับ เหมือนกับ การก่อสร้างโบสถ์เนี่ยกำลังเริ่มต้นนั่นเอง นะครับ กำลังก่อร่างสร้างเพราะนั้นก็ผมก็มาตรงที่กำลังก่อร่างสร้างโบสถ์ใหม่ นะครับ ซึ่งกำลังก่อร่างสร้าง รูปพระพุทธรูปเหมือนกันนะครับ อันสวยงามนะครับเป็นศิลปะงดงามนะครับ โบสถ์นี้กำลังเริ่มต้นใหม่นะครับเพราะฉะนั้น เช่นเดียวกันเราชาวไทยเราก็ มาวางรากฐานการปกครองแบบแนวทางพุทธคือธรรมาธิปไตย กันใหม่ นะเริ่มต้นกันในปีสองห้าหกหกนี่แหละครับ นะเราก็จะเลิกใช้ การปกครองตัวแทนมาใช้ตัวจริงเลยตัวฉันเองนี่แหละ ปกครองประเทศเองนะเป็นตัวจริง ไม่ต้องใช้ตัวแทนแล้วเราเบื่อตัวแทนที่ เลือกไปแล้วก็ไปเล่นกันใน เกมการเมืองเกมผลประโยชน์ ซึ่งประชาชนไม่ได้อะไรเลยนะ เราเสียโอกาสไปเปล่าๆที่เลือกตัวแทนแล้วตัวแทน ไม่ได้ทำหน้าที่ให้มัน เป็นประโยชน์ต่อต่อตัวจริงอ่ะ ดังนั้นตัวจริงก็เลย ไม่ใช้บริการตัวแทนเป็นสิทธิ์ของเจ้าของอำนาจธิปไตยที่จะ สั่งยกเลิกนะเป็นสิทธิ์นะฮะก็เหมือนท่าน เหมือนท่านเลือก เลือกทนายความอ่ะแล้วมันไม่ได้เรื่องมันเป็นตัวแทนมันทำแทนไม่ได้เรื่องเลย นะ ท่านเสียเปรียบหมด ท่านยังจะใช้ทนายแบบนี้อีกเหรอท่านก็ไม่ใช้ทนายอย่างนี้ท่านก็เปลี่ยนทนายครับซึ่งเป็นเรื่องปกติในการเปลี่ยนทนายเพราะทนายนี้ ไม่ได้เรื่อง ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน ในเมื่อเราใช้พวกสสพรรคการเมืองแล้วไม่ได้เรื่อง เพราะฉะนั้นตัวจริง ทำเองเลยดีกว่านะท่านก็มา ตื่นรู้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่ามาเป็น โสดาบันธิปไตยกันเลยทุกคน เพราะนั้นเมื่อผมเป็นแล้วก็จะไม่ยอมเป็นคนเดียว เพราะปรารถนาอยากให้คนไทยทุกคนเป็นโสดาบันธิปไตยด้วย เพื่อที่จะปกครองประเทศเอง เป็นพลเมืองต้นแบบโลกที่ประชาชนสามารถปกครองตนเองได้ เป็นการปกครองแนวทางพุทธ ที่ชาวพุทธจะทำให้ดูคนไทยจะโชว์ให้ดูว่าเนี่ยคนไทยสามารถปกครองตนเองได้ นะโดยใช้แนวทางของพุทธพระพุทธเจ้าให้มาแล้วแล้วก็นำมาใช้เสีย มันก็จบปัญหาไอ้พวก บ้าๆบอๆไอ้พวกละโมบโลภมากมาเล่นการเมืองกันอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ย มันก็จบสิ้นจบยุคสมัยไป ยุคใหม่ก็จะเกิดประชาชนก็จะปกครองตนเองได้จริงๆเป็นแบบนี้เพราะนั้นร่วมก่อร่างสร้าง นะด้วยกันไปพร้อมกับโบสถ์ที่กำลังก่อร่างสร้างนี่แหละครับ หวังว่าคงเข้าใจความหมายที่ผมสื่อไปยังทุกท่านนะครับว่าเรากำลังอยู่ในช่วงก่อร่างสร้าง ระบบระบอบปกครองใหม่ ที่ลูกหลาน จะได้ใช้ เป็นที่พึ่ง และเป็นความมั่นคงต่อไป ของเด็กรุ่นใหม่ดังนั้นจงทำไว้ให้เด็กรุ่นใหม่ครับ ผมแอดธรรมธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะเดินเส้นทาง โสดาบันธิปไตย ของแอดธรรมธิปไตย ที่นี่ยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ